สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อ FC สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่ออุบลคนบ้านแขมล่ะครับ
สวัสดีพี่น้องคนละซองแล้ว
<laughs> มื้อนี้เราสิไปบิ๊กซีอุบลพี่น้อง สิไปเบิ่งหมา อยากได้หมาเนาะ อยากได้หมามาโดนแล้วพี่น้อง อยากเลี้ยงหมาพันธุ์ ก็เลยว่ามื้อนี้สิให้พี่ต่อพาไปเบิ่ง เพราะว่าพี่ต่อสิข้ามไปลาววันที่ 4พี่น้อง แล้วเราก็ถามนั่นถามนี่แหละว่าเอาหมาข้ามได้อยู่บ่ เขาเจ้าว่าเอาข้ามได้เนาะพี่น้อง โตหนึ่ง แบบว่าเราซื้อไปเลี้ยงจั่งซี้นะ ทางด่านเขาเจ้าก็บ่ได้แบบว่าเคร่งอิหยังหั้นนะ แต่ว่าคันเราซื้อแบบหลายนี่ เป็นคอกใหญ่ใหญ่ไปขายนี่แม่นบ่ได้เนาะ แต่ว่าคันเอาซื้อมาเลี้ยงนี่เขาเจ้าอนุโลมอยู่พี่น้อง ก็เลยว่าสิไปเบิ่ง อยากได้พันธุ์อันนั้น อิหยังว่าเอิ้นโกเด้นเนาะ ตัวใหญ่ๆ ขนหลายๆ อยากได้ไซบีเรียนหั้นนะ แต่ว่าย้านมันขี้ดื้อ เขาว่ามันมัก
คือบ่เอาพันธุ์มั่ว
พันธุ์อิหยัง
พันธุ์มั่วอยู่เฮือนสตีฟ
พันธุ์ โอ้ <laughs> มีเด้อเด้บักลักกี้หั้นเด้ เอาพันธุ์แบบอันนี้ไปเลี้ยง
สตีฟบอกว่าคือบ่เอาอยู่เฮือน
มันจั่งคัก อยากได้แบบ ลองไปเลี้ยงเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็เลี้ยงบ่ยากมั้งหมาพันธุ์ ก็สิคือหมาบ้านเราแหละเนาะ ต่างแต่ว่ามันขี้ร้อนขี้หยังแหน่ เพราะว่าคันสมมุติว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาไปโรงหมออีกแหล้วเนาะหมานี่เนาะ
แม่น แพงกว่าคนอีก
<laughs> หาแนวเฮ็ดให้เสียเงินอีกแล้ว แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะ เรามักหมา มัน
จักแพงบ่แพงล่ะ
จักความเดะ
บ่าวเขียวก็ยังเอามาฉีดยาอยู่ไทยเลย
แม่นบ่ ผู้ใดวะ
เออ บ่าวเขียวหน้าด้านเด้อ
เพิ่น โอ้ย โรงหมอหมาอยู่ลาวก็มีได
แล้วเอาข้ามมาพี่
คนไทยเขาไปเปิดเนาะ
งงแฮง
หมอไทยเขาจะไปเปิดอยู่ปากเซก็มีคือกัน กับอยู่ปากช่องก็เห็นเนาะอันหนึ่ง
มาหยังเอาหมามาฉีดยาแล้ววะปัดโถ
อันนี้ ในเมืองอุบลพี่น้อง เมืองอุบลราชธานี มาดู๋จนจื้อ
อุบลรุ่งเรืองเมืองด่าน
อ้าว บ่แม่นเมืองเหลื่อมบ่
ด่านตำรวจ
เมืองด่าน
รุ่งเรืองเมืองด่านตำรวจ
มาบ่อยหลายก็จนจื้อ แมคโคร
มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะมันก็มีอยู่ส่ำนี่
มาทำอิฐนี่ โอ๊ย
ใหญ่เป็นใหญ่เด้
บ่จื่อหยัง ใหญ่อีก คือจะว่ากว้างกว้าง ว่าพอไปพอมาแล้ว เอ้อ บ่อนนี้มันเป็นนี่เป็นนี่ เราก็รู้จักหั้นนะ แต่ข้อยขับรถนี่ข้อยคือสิบ่กล้าขับ แต่ว่าคันเราชินเราก็จักเนาะ
แม่น
แบบคืออยู่ลาวหั้นแหละเนาะ
ก็คือจั่งไปเวียงเทื่อแรกล่ะก็บ่อยากไปอะ
เออเขาขับรถแบบเป็นแบบ
ขับรถอยู่เวียงน่ะมันโอ้ยหนหวยอีหลี
เออ คันเคยแล้วมันก็แบบเออเรารู้ว่ามันสิเป็นแนวใดแนวใดหั้นนะ <chuckles>
ไปเทื่อแรกอยู่เวียงบ่อยากขับเลย มันรถติดรถถนนมันแคบอะ
อืม ถนนน้อยๆเนาะ สลับกันไปพอขี่แต่รถจักรนะอยู่เวียงน่ะ
แม่นถ้ารถมอไซค์คือ
มันแหย่ไปได้ อืม ไปเวียงหั้นก็ขี่รถจักรหั้นคักดี
ทำใจโลดส่ำกรุงเทพนั่นล่ะ
ในซอยแมคโคร เออ เมืองอุบลพี่น้อง เดี๋ยวบัดไปเบิ่งมาแล้วจั่งสิเข้าไป แบงก์ไปเปลี่ยนเบอร์เนาะ <coughs> ไปเปลี่ยนเบอร์แล้วก็
ซิมเก่าเบอร์ใหม่บ่
เบิด ซิมเก่าแม่นเหรอ
สิเอาซิมเก่าเบอร์ใหม่รึว่าซิมใหม่เลย
ซิมใหม่โลดแหล้ว
อ๋อ
ซิมเก่ามันอันนี้เปลี่ยนชื่อบ่ได้ติมันต้องอันนั้น
แม่น นี่ร้านหมา
อู้โรงพยาบาลสัตว์ อ้อ Amazon ตัวนี้คือสีขาวเฮ้ย
เอ๊ะเฮ็ดแบบมินิมอลเด้ได้ปีกว่าแล้ว
คักว่ะ แม่นบ่
นี่เด้เพชรเออ
นี่บ่
จั่งมาเบิ่ง
โอ้ย
หลายร้านอยู่
มีแต่ตัวขี้ร้ายแท้
เอ้า ดีบ่ได้ลูกสอด
<laughs> ข้อยบ่จักเลือกถูกลูกซอด หมาปลอมนี่ก็สิเอาอีกแล้วเนาะ นี่บ่ร้านหมาโอ้เขาขายอยู่นี่เนาะ คิดว่าเขาเจ้าขายอยู่ในห้าง เห็นพี่บาสว่าอ้าวอยู่บิ๊กซีเด้อแต่ว่า
ก็ไปจอดข้างหน้าก่อนจอดตามหน้าร้านเขา
นกอิหยังก็มีเนาะ คนมักนก โอ้นกหลายอีหลี นกแก้ว นกแก้วปากเป็นบ่นี่
บ่นกแก้วอันนั้น นกแก้วอัน
เราเบิ่งแล้วเราบ่เอาเขาสิบ่ว่าเราบ่วะ
สิว่าเฮ็ดหยัง
บ่ว่าหยังดอกเนาะ
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่อ้ายโอ
มันแล้วแต่เราเด้
้ เอาบ่ได้ดอกครับแพงโพด
เออ
<laughs> เฮ็ดแนวนี้บ่
<chuckles> สู้ราคาบ่ไหวดอกครับ ว่าสิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนมาก่อนสู้ได้เท่าใดจั่งซี้ล่ะ
แม่น ต่อเขาได้บ่วะ
ได้
ได้บ่สิต่อให้แหน่เด้อ
เออเดี๋ยวสิต่อ
<laughs> ให้พี่ต่อให้
บ่แม่นสิว่าเขาฮ้องมา6,000 4,500ได้บ่ก็สิบ่แม่นนะ
แม่น 5,000ได้บ่จั่งซี้เนาะ ไปเบิ่งหมาก่อนพี่น้อง ซื้อข้ามไปโอ้ยสิได้เลี้ยงหมาหมาอยู่เรือนสองตัวอีแม่ยังด่าเลย
อืม
<laughs> ซื้อมาให้กูเลี้ยงอีกแล้ว
แล้วก็สิว่ากูเกลี่ยข้าวคือเก่า
เออมีแต่อีแม่เกลือข้าวอยู่เรือน บ่าวสุกมีแต่แบบ ดมมันอย่างเดียว บ่เคยเกลือข้าวจักเทื่อ ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง หมากันมันก็สิมีหลายพันธุ์หลายเกรดแหล้วเนาะพี่น้องจักราคาเท่าไหร่ ส่ำ5-6,000นี่สู้ไหวอยู่ ໂອ້ ເຂົາຂາຍໝາຂາຍນົກກໍມີເນາະ ນົກກໍມີ ກະຕ່າຍ ຄົບ.
ตายที่สุดตายที่นั่นเดียว
กระต่ายเหรอ เป็นบูลด็อก กระต่ายบ่จักสิเลี้ยงเว้ย บ่คือหมากับแมว โอ้ หมา
อ๋อบังค่ะเท่าไหร่ค่ะ
แมวน้อย
เพื่อนไม่ค่อยมีหายาก
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ท่านไหนคะ
โกลเด้นครับ
นี่ค่ะเพิ่งมาเลย
โอ้ตาฮักอีหลี โกลเด้น
มาเลยเพิ่งมา
ตัวเท่าไรนี่ครับ ตัวนี้ตัวแม่
6,900ค่ะตัวผู้ก็ตัวเมียค่ะมีเบิดแมนยูวันนี้ถามเลยหมาเพิ่งมา
6,900 6,900 โอ้ยเป็นตาฮักอีหลี เอาบ่พี่ต่อ
อันนี้ไซบีเรียน
เออตัวนี้คือสิขี้ดื้อครับ ซื้อให้แหน่พี่ต่อครับเบิ่งก่อน จับเบิ่งสีขาว
ตัวผู้ นี่ค่ะ
ไซบีเรียนตัวเท่าไหร่นี่ตัวนี้
ไซบีเรียนมันเปิดอยู่12,000แต่รถไล่อยู่ค่ะว่ายากจะมักตัวไหน พอราคาตัวลง
ที่ได้อยากได้ตัวนี้แหละ โกลเด้นปลอมมาจาก
เบิ่งเด้อสิถามเอื่อยแล้วก่อน
ฮะ
หมาพึ่งมาโมโหแล้วเปิดเท่าไหร่เปิดพิษหรือเปิดถูก
ไม่
มันมีตัวเมียสองตัวผู้สองค่ะ เป็นดื้อบ้างเนี่ย
อ้าวมีแต่ตัวแม่เว้ย
ว่าเป็นตัวผู้ก็มีได้
ใช้ตัว โอ้เห็นตัวผู้ ไปว่าไปอยู่น้ำเฮาเว้ย
มีใบบ่ครับ
มีใบว่าดีเดียวตัวผู้สองไอ้โกลเด้นราคาเท่าไหร่
ตาหักกะลิ หมาอิหยังตัวซุ่มนี่คือขี้ลาย
เออมีใบวัคซีนอยู่แมนบอ
หนาตะปุตะปิอยู่ 6,500 อยากได้อยู่
หมาอีตีบตัวน่ะ
ไปสิซื้อเมื่อก็ แล้วลดให้ได้อยู่บ่ต่อให้
เขาจะเขียนราคาไว้อยู่บ่
ตัวไหนอยากไปอยู่กับพี่ ตาหักกะลิ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วไม่มีราคา
คือคนสิเต็มเฮือนแล้วนะบัดนี้
นี่เลยค่ะมีใบวัคซีนให้เพราะว่าหมาพึ่งมาแต่แม่นเอา
เท่าไหร่ครับ
เปิดเท่าใดครับ
6,900
ลดให้หน่อยได้ไหมครับ
6,500 ได้บ่
ใช้แต่ตัวผู้ก็ตัว
เลือกเอาเลยเอาเดี๋ยวสิถาม
ลดให้หน่อยครับเดี๋ยวขามไปลาวเลยได้นี่
เออได้หมาเขาก็มาใหม่ๆได้นี่
เออนี่เนาะ
ไข่ตัวมันมีมือนี่
นี่แบบต้นน้ำหมู
เออนั่นนะตัวผู้สองตัว หมาเขาคิดจะมา เลี้ยงหน้าไม่กินละ
ใครอยากไปอยู่กับข้า แต่หากเลยเนาะ แบบมันใหญ่ขนมันคือสิหลายตัวใดงามพี่ต่อว่า
ตัวนี้จะสีเข้ม
ตัวใด
ตัวนี้จะสีเข้มตัวนี้จะสีอ่อนหน่อยมาเบิ่ง
เอาสีเข้ม
เออ
ดินขี้ต้มได้อยู่วะนี่
อย่าปล่อย
ทั้งกี่ต้มน่ะมันมักอยู่เด้อล่ะคันไปปล่อยเพิ่นเนาะ
ครับ มันมักแท้ๆได้
ตัวใดอยากไปเนาะตัวใดอยากไปอยู่ลาวเนาะ แต่มันคือตาหักแท้พี่ต่อมักมาอยู่บ่ บ่มัก
เลี้ยงได้แต่ว่า คันเลี้ยงแล้วรัก มันตายแล้วทำใจบ่ได้
ขอเลี้ยงมันดีๆเด้อ ตัวใดพี่ต่อคิดว่า
ตัวสีเข้ม
ตัวนี้บ่
อืม ตัวนี้
เอาตัวไหนตัวนั้นบอก
คันเฮาซื้อเมื่อตอนนี้มันสิบ่ยากบ่หรือว่ามื้อเมื่อจั่งเอา
มื้อเมื่อจั่งมาเอาได้บ่ครับ
จองได้อยู่บ่
อันเมื่อไหร่
วันที่ 4 ยามเช้าครับ
วันที่สี่
มื้อนี้วันที่ 2ได้มัดจำไว้
สอง อืมมัดจำไว้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะได้บ่ยากอ่ะจังมารับ
มัดจำเพิ่นไว้
จักโมง
อ้าวร้านเปิดจักโมงครับ
การเปิดอยู่3 โมงกว่า
มาเอา9 โมงครับ
เออ
เดี๋ยวสิโทรหาก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
9 โมงกว่าๆก็ได้เนาะ
ครับ
เอาตัวนี้เด้อ
ค่ะ มัดจำไว้เนาะ
ครับ
ตัวสีเข้มเนาะ
เอาตัวสีเข้ม แม่นครับ
เท่าไหร่
เดี๋ยวเด้อคุณเบิ่ง
6,500เนาะ
ค่ะค่ะอ่ะเอาตัวนี้
ได้บ่
ตัวนี้ไม้ไว้
เออได้บ่ตัวนี้มันสีเข้มกว่าหมู่อยู่เพราะว่าตัวผูนสีอ่อนตัวนี้
เนาะ
ค่ะค่ะเจ้าถ่ายรูปไปก็ได้อ่ะ
ตัว ตัวเถิกสีเข้มเด้อ
นะ
ค่ะถ่ายรูปไปเลยอ่ะ
<laughs> ยิ้มมึงล่ะ ใหญ่
โอนหรือจ่ายสดคะ
ใหญ่ขึ้นมากเลย โอนครับ
นี่ค่ะ เพราะว่ามีใบวัคซีนให้แล้วล่ะ
พอกันก็ได้ มาฮอดแล้วพี่น้องเซ็นทรัล เราสิมาเปลี่ยนซิมอยู่นี่เนาะเพราะว่าอยู่นี่มีแบงก์ คักเนาะเขาเอาแบงก์เข้ามาในห้างสบายมากแบบ ผู้ใดมาหลิ้นมาเลาะมาอิหยังแบบสบายเลย
อืม มันครบไงมันจบเลย
ซิมก็อยู่นี่เฮ็ดซิมอยู่นี่ก็ได้ ศูนย์บริการมันเนาะ เรามีแต่ไปซื้อซิมแล้วก็ให้เขาลงทะเบียนแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น พาสปอร์ตให้เขาได้ลงทะเบียนให้แล้วก็
เราก็เข้าไปเปลี่ยนพี่น้อง
ไปธนาคารชั้นสาม
ชั้นสาม ก็เปลี่ยนซิมแล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง
ป๊าดคนนี่มันอีพออีแม่
คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปจอดรถ
วันอาทิตย์แล้วก็
ชั้นใต้ดินเดะนี่
มันร้อนแหน่เขามาตากแอร์ ເຊັນທຣັນ.
แอร์ก็จักสิเย็นบ่เย็น คนไปหายใจเอา
ໂອ້ ກາຍວ່າເຢັນ ແອອຸບົນ ແອຫ້າງເຊັນທຣັນນີ້ເຢັນ ເຢັນບໍ່ສູ້ອັນນັ້ນ ແອໃສກໍດີ ລົດທົວນະຄອນໄຊແອ ເຢັນເຢັນ ຜ້າຫົ່ມເອົາໃຫ້ກັນຈົນແບບວ່າ
ขึ้นชื่อเด้อ รถทัวร์นครไซแอ
ໂທລະສັບຕົກແຕກເອົາ <laughs> ຂໍໂທດຄັບ ລະວ່າ
ได้หม่องจอด ได้หม่องจอด
ໃສ?
โทรศัพท์ตกแตกเบิดละหนู
<laughs> ຄືຢູ່ ອັນນີ້ຊຸດແນວນີ້ອີ່ຫຍັງນີ້ ຫຼໍ່ໆ ທະຫານ ທະຫານ ໂອ້ ທະຫານອາກາດເນາະ
<laughs>
ຊຸດພີ່ອັນ ມື້ອື່ນຈຶ່ງໄປຫຼິ້ນກັບພີ່ອັນພີ່ນ້ອງ ມື້ວ່າງໆ ຊວນລາວໄປຫຼິ້ນຄາເຟປະ ເດ້ ນີ້ໆໆ.
เออ นั่นแหละ ເຂົ້າມາເພື່ອນີ້
ຈອດລົດນີ້ກໍຕ້ອງໄປຮຽນຂັບລົດຢູ່ ຈັ່ງຊິຈອດເປັນ ຈອດ ຜູ້ໃດຈອດບໍ່ຊຽນນີ້ກໍຕຸ <laughs> ຕຳກົ້ນເຂົາເລີຍເນາະ. ຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ ເຫັນຕອນໄປກຸງເທບພີ່ບອມຂັບ ໂອ້ ຈະເປັນລາວຂັບຊຽນ
รถใส่ในกรุงเทพมันต้องเป็นรถเก๋ง มันจั่งหาหม่องจอดง่ายนะ ถ้าเป็นรถกระบะนี่ทำใจโลด
ເຫັນພີ່ບອມ ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເຂົາຊິມີຂາຍໂທລະສັບອີ່ຫຍັງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຊື້ແບບ
ซื้อพ่วงโปร ซื้อพ่วงโปรเขาอันเดียว
ຕອນນີ້ເຮົາມາອັນນັ້ນແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາເຂົ້າມາໃນເຊັນທຣັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາລົງທະບຽນຊິມເນາະ ໃຊ້ດີແທັກ ດີແທັກກັບທຣູນີ້ມັນລວມກັນເນາະ ມັນເຂົ້າມານຳກັນເນາະ ນີ້ເດ້ ທຣູ
คนละอัน
ແມ່ນຊະບໍ່?
คนละค่าย
ມັນລວມກັນແຕ່ວ່າທຣູ 5G ນີ້ເດ້ ນີ້ກໍທຣູ ເຂົາວ່າມັນມາລວມກັນແລ້ວຈ້າ. ແລ້ວເຮົາໄປເຮັດກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ຈົນຄ່ຳ ຖ້າຄິວເຂົາເຈົ້າເນາະ ຄິວຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຮັດອັນນັ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ ເຂົາເຈົ້າວ່າດຽວສົ່ງເລື່ອງໄປເນາະ ແລ້ວກໍຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານກໍຖ້າເບິ່ງ ເພາະວ່າປົກກະຕິປ່ຽນເບີບໍ່ຍາກນະ ເອື້ອຍມາປ່ຽນກໍຍັງບໍ່ຍາກ ເອົາພາສປອດມາປ່ຽນ ແຕ່ວ່ານີ້ເຂົາວ່າມາປ່ຽນໃໝ່ນະ ເຂົາຕ້ອງມີໃບນັ້ນ ໃບອີ່ຫຍັງວະ ໃບຢືນຢັນເຈົ້າຂອງເບີ <laughs> ບ່າວສຸກກໍກັບໄປເອົານຳຫັ້ນນະ. ທຳອິດນັ້ນໄປຊື້ເບີເນາະ ຊື້ເບີຢູ່ດີແທັກ ດີແທັກກະລົງທະບຽນໃຫ້ຫັ້ນນະ ບ່າວສຸກກະເຂົ້າໄປທະນາຄານວ່າຊິໄປປ່ຽນ ເຂົາກໍຈະເລີຍວ່າ ບໍ່ສາມາດປ່ຽນໃຫ້ໄດ້ ເອົາອັນນັ້ນ ເອກະສານຢືນຢັນກັບດີແທັກມາໃຫ້ແດ່ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. ບ່າວສຸກກໍກັບໄປເອົາຄືນ ສູນດີແທັກເພິ່ນກໍເອົາເອກະສານນັ້ນນະໃຫ້ເນາະ ວ່າເຮົາໄດ້ໄປລົງທະບຽນເບີກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ບາດນີ້ເອົາມາໃໝ່ ລາວກໍເລີຍວ່າ ເອີ ດຽວສົ່ງເລື່ອງໄປໃຫ້ເດີ້ ຄັນບໍ່ອະນຸມັດກໍຊິແຈ້ງໄປຕື່ມ ລາວວ່າ ຄັນວ່າມັນຍັງຂາດເອກະສານອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຄັນມັນເອກະສານຄົບແລ້ວກໍຄົບໄປເລີຍເນາະ ກໍຜ່ານໄປເລີຍ. ດຽວມັນຊິແຈ້ງເຕືອນເຮົາໃນແອັບດອກ ລາວວ່າ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນເຂົາຊິໂທມາບອກອີກທີໜຶ່ງ ໂທປະມານບໍ່ເກີນອາທິດໜຶ່ງ ລາວວ່າ ປະມານອາທິດໜຶ່ງເຂົາຊິໂທມາ. ຈັ່ງໃດເນາະ ທີ່ອາທິດໜຶ່ງກໍຂ້າມເມືອລາວກ່ອນ. ໃຫ້ພີ່ຕໍ່ເອົາເບີໄວ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ແລ້ວກໍໂທມາ ພໍໄດ້ໃຫ້ພີ່ຕໍ່ອັນນັ້ນຮັບ ວ່າຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ ທັງຮ້ອນທັງເມື່ອຍຕອນນີ້. ຕາຍບໍ່ອັນນັ້ນ ແມງຈີນູນ? ຈີນູນຕາຍບໍ່?
ໂຕຕາຍໂຕບໍ່?
ໄປ ຫຍຸ້ງໆຍາກໆ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກໄປເຊັນທຣັນເນາະ ພາພີ່ຕໍ່ມາກິນແລ້ວນີ້ ລ້ຽງພີ່ຕໍ່. ມາກິນປາດິບ ມາກິນອາຫານໄຮໂຊໂອຊີນີເນາະ ປາດິບປາຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ປົກກະຕິກິນແຕ່ກ້ອຍປາຊິວວ່າຕິ <laughs> ພີ່ຕໍ່ວ່າ
ຢູ່ບ້ານກິນແຕ່ກ້ອຍປາເພຍ.
ປາດ
ລຸກບໍ່ໄດ້ເດ້
ອີ່ມແຮງ <laughs> ອີ່ມບໍ່ເອົາ
ລຸກບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຄັບ ນະທຸກຄົນ ຕົກຄ່ຳມາ ເຮົາມາຢ້ຽມພີ່ອັນກັບພີ່ຫວານ.
สวัสดีครับ FC ບ່າວສຸກເດີ້.
ມາແປັບດຽວພີ່ນ້ອງ ມາແວະມາຢ້ຽມມາຢາມອ້າຍແລ້ວເນາະ.
ມາສອດອຸບົນເຊີຍ
ມາສອດອຸບົນ
ອຳເພີວາລິນເນາະ ອຸບົນເນາະ.
ເອີ
ບ່າວສຸກເພິ່ນໄດ້ຈີນູນມາຝາກກັບພີ່ຕໍ່ນັ້ນແຫຼະ ແກະເຫຼືອແຕ່ປີກ.
ມັນບໍ່ເນົ່າແລ້ວບໍ່? ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ມັນເນົ່າຫ້າໂຕ 10 ໂຕນະ ເກັບອອກ.
ເອີ
ຕຳໃສ່ບັກມ່ວງແຊບເລີຍນະ ຈີນູນ.
ຜົມມັກອັນນັ້ນ ຂົ້ວແຊບ ຂົ້ວທອດ.
ຂົ້ວໃສ່ຫີນໃສ່
ແມ່ນ ແມ່ນຄັບ.
ກັບຕຳໃສ່ບັກມ່ວງກໍ ແຕ່ກໍມັກ.
ຕຳຊິສຸກຍາກໆບໍ່? ເອົາປີກອອກ
ມັນກໍຫອມ
ຕ້ອງເອົາປີກອອກລະຢູ່.
ເອົາປີກອອກເດ້. ຢູ່ບ້ານໂຕຂົ້ວເປັນຫຍັງ ຂົ້ວບໍ່ໄດ້ເອົາປີກອອກບໍ່?
ເອົາອອກຄືກັນ.
ໂອ້
ແກະມັນ ແຕ່ລາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ເອົາອອກ ຕອນກິນ
ແກະຕອນກິນເອົາ.
ແມ່ນ ຕອນກິນຈັ່ງແກະ ຈັ່ງຊັ້ນກໍໄດ້.
ຄືບໍ່ເອົາໝາມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເອົາມາ.
<laughs> ເປັນເມື່ອຈັ່ງຊິເອົາ ເສຍດາຍ ແບບວ່າຢ້ານຊື້ມາແລ້ວມັນບໍ່ມີຄົນເບິ່ງຫັ້ນນະ ຊິມາປະ ເພາະວ່າມື້ຮືຊິເມືອ.
ບໍ່ ຍາມເຮົາໄປເລາະໄປນັ້ນໄປນີ້.
ເອີ ຄັນຝາກໄວ້ເຮືອນພີ່ຕໍ່ກະຢ້ານມັນຍາກ ແມ່ພີ່ຕໍ່ ແມ່ອິວ ກໍເລີຍວ່າຝາກຢູ່ຮ້ານໄວ້ ມັດຈຳໄວ້ກ່ອນ.
ໂອ້
ບັດນັ້ນຈຶ່ງໄປເອົາ ໄປເອົາແລ້ວກະເອົາເມືອເລີຍຈັ່ງຊີ້ນະ ມື້ອັນນີ້.
ງາມຢູ່ດອກໝາແພງກວ່ານີ້.
ອຸ້ຍ
ມັນໄດ້ເສຍເງິນເດ້.
ເສຍເງິນ.
ເສຍເງິນ.
ຢາກໄດ້ເດ້ ແບບວ່າຢາກໄດ້ມາແຕ່ດົນແລ້ວແຫຼະ ຢາກໄດ້ໝາແນວນີ້ຫັ້ນນະ ເຫັນໝາເຂົາມັນງາມດີເນາະ.
ແຕ່ມັນໂຕໃຫຍ່ມັນງາມເດ້ບັດນີ້.
ແມ່ນ ເຄີຍລ້ຽງແຕ່ໝາບ້ານ ແຕ່ໝາບ້ານມັນກະງາມຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຂີ້ອ້ອນຄືໝາພັນເນາະ.
ເຫັນໃນ
ໝາພັນນະ ມັນແບບມັນເປັນຕາຮັກຫັ້ນນະ ເວລາເຮົາແບບອັນນີ້ ເຮົາຢາກກອດຢາກຫຍັງ ມັນກະແບບຈັກຄວາມເນາະ.
ສາວອັນໜຶ່ງຢູ່ໃສ ຢູ່
ຄົນລາວຢູ່ຄຳມ່ວນອີນະຫະ.
ອຸ້ຍ
ຕາຮັກເນາະ.
ຂ້ອຍເບິ່ງຕະຫຼອດ.
ຂ້ອຍຍັງເບິ່ງລາວ.
ເຈົ້າຂອງລາວກໍຮ້ອງເພງມ່ວນ.
ບັກອີຫຍັງວະ ຊື່ໝາລາວຊື່ຈັ່ງໃດວະ?
ເປັນນາງເອກຊ່ອງ
ທ້າວຫຍັງ?
ອີຫຍັງວະ?
ດຽວຂ້ອຍຫາໃຫ້ແປັບ.
ອີຫຍັງວະ ຊື່ຈັ່ງໃດວະ?
ເບິ່ງແດ່ FC ເຂົາ.
ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ ແລ້ວກໍມີອີຫຍັງ ນົກກະຈອກເທບອີກເນາະ. ຕະຫຼົກເນາະ.
ຕະຫຼົກແຮງຕົວນັ້ນ. ອຸ້ຍ ໜ້າຮັກເນາະ.
ຕາຮັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ລ້ຽງສັດລ້ຽງໝານີ້ມັນອັນນັ້ນ ມັນຈັກຄວາມເນາະ ພີ່ອັນເນາະ.
ຮັກບໍ່ແມ່ນຄົນ.
ພີ່ອັນກໍລ້ຽງສາມໂຕຢູ່ເຮືອນເພິ່ນ. ພຸ້ນ ຈັກຢູ່ໃສລະ ສາວພຸດດິງ ໂບດິງ ເຂົາເຈົ້າວ່າຄືຊິ
ສະໜິດກັບເຂົາໄປເບິ່ງ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂຕເດມັນ
ຄືຊິບໍ່ເຫົ່າໃຜເນາະ. ມັນເຫົ່າຢູ່ບໍ່?
ພາເຂົາໄປຖ່າຍຄລິບຂອງເຈນັ້ນເຈນີ້ເດີ. ບ່າວສຸກເສຍອັນນີ້ເລີຍ ຢູ່ເຈນີ້ 10 ລ້ານບາດນີ້ ມັນຊິພາເຂົາໄປເລີຍ.
ບັດໝາຢູ່ບ້ານນັ້ນ ຜູ້ໃດເຂົ້າມານີ້ ມັນໄລ່ສວບເບິດ ບັກອິນດີ້ລັກກີ້.
ກັນ ຊື່ດອກແດກບໍ່?
ດອກແດກ ດອກແດກ <laughs> ດອກແດກ ໄປໃດ ໄປໃສຫັ້ນ?
ຊິພາໂຈນເຂົ້າເຮືອນຕິບັດນີ້.
ພາເຮັດຫຍັງເພິ່ນກໍນັ່ງຟັງເພງກໍເຮັດໜ້າອົກຫັກ.
ເປັນຕາຮັກເນາະ.
ນີ້ໄງ ເປີດດູພໍດີ.
ທຳອິດວ່າຢາກໄດ້ໄຊບີຣຽນ ໂອ້ ໄຊບີຣຽນຄືຊິຂີ້ດື້ໂພດ ຢ້ານມັນບໍ່ຢູ່.
ມັນມຶນເດ້.
ກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ເອົາໝາໂຕນີ້ ໝາໂກເດ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງອັນນັ້ນ.
ໂກເດ້ນນີ້ນະ ມັນໜ້າຮັກ ຂີ້ອ້ອນ ໂຕໃຫຍ່ດີ. ເປັນພະເອກຊ່ອງພໍດີເນາະ. ມັນໃຫຍ່ພາ ມັນໃຫຍ່ພາໄປຖ່າຍຄລິບຫັ້ນນີ້ ມັນຄັກເດ້ເນາະ.
ດຽວພີ່ນ້ອງກໍມາຢ້ຽມມາຫາກັນເນາະ ມາຕະຫຼອດ ມີແຕ່ພີ່ອັນເດ້ບໍ່ໄປຫຼິ້ນນຳເຮົາແຕ່ດົນ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ກຳລັງເກັບເງິນຢູ່.
ອີກແລ້ວເບິດປີ.
ດຽວອີກ 11 ເດືອນເປັນໄທນີ້
ບໍ່ມີເວລາ
ຊິທ່ຽວທົ່ວໄທເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ຊິເອົາລົດຂ້າມໄປລາວນຳ.
ມາໂລດ ມາໂລດ.
ລາຍຈ່າຍມັນກໍຊິລົດລົງເດ້ ອີກ 11 ເດືອນ ງວດລົດຄັນນີ້ເບິດ.
ອີກ 11 ເດືອນ ໂອ້ຍ ເປັນປີ.
ບໍ່ເຖິງປີ 11 ເດືອນໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ກໍປີໜຶ່ງຫັ້ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາລົດຂ້າມໄປລາວເດ້ ໄປທ່ຽວຄັກ ລາຍຈ່າຍມັນລົດລົງເລີຍ.
ມັນກໍຊິເບິດຜ່ອນເນາະ.
ເບິດຜ່ອນ 7-8 ພັນຕໍ່ເດືອນ.
ກັດແຂ້ວຍົມ
ຢ່າເວົ້າຫຼາຍ ຄັນເບິດຜ່ອນບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝູ່ຊິຖາມອີກລະ.
ກະຊ້ຳມັນຍັງທ່ຽວໄດ້ຊື່ໆ 7-8 ພັນ.
ແມ່ນ. ກັດແຂ້ວຍົມກົ້ນເອົາ.
11 ເດືອນ 95,000.
ສູ້ໆ.
ເອົາເຂົ້າເຮັດແລ້ວເພື່ອ
ບໍ່ໄດ້ໄປຂົວນີ້ ໄດ້ໄປຂົວ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ເມື່ອຍຄັກມື້ນີ້ ຢາກຫຼັບ ຢາກນອນຕອນນີ້ ນອນເດິກຫຼາຍແລ້ວຕື່ນເດິກບັດນີ້ ຂັບລົດມາ ຫິວເຂົ້າອີກບັດນີ້. ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າເຊົ້າກັບເຂົ້າເພນພໍດີຕອນບ່າຍເທົ່າໃດ? ບ່າຍ 4
4 ໂມງ.
4 ໂມງ ມັນກໍເລີຍເມື່ອຍ ກິນເຂົ້າໄປຄືວ່າບໍ່ທັນມີແຮງ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ຊຸບຸຊຸບຸ.